รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับคุณโบว์ เมลดาสุศรีจากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันไม่ใช่หาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ทางช่อง 3 HD โดยถนัดละครค่ะ
รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี นาทีนี้คงจะไม่มีใครที่ฮอตเกินโบเมลดาสุศรีอีกแล้วนางเอกคนนี้มากด้วยความสามารถรับบทไหนก็ตีบทแตกโดยเฉพาะผลงานเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ทางช่อง 3 บทจี๊ดหรือบุญตาที่โบได้มาแสดงนั้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมผ่านการมอบความบันเทิงที่แฝงไปด้วยสาระของประวัติศาสตร์ตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นอกจากนี้โบยังได้ชื่อว่าเป็นนางเอกที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาในด้านต่างๆเพื่อก้าวสู่วงการบันเทิงในระดับอินเตอร์อีกด้วย
พวกฉันต่างหากที่เป็นผู้ถูกกระทำ Me too จ้ะ Me too
ต่อให้หล่อนจะเป็นห่านหรือหงส์ฉันก็ชอบที่หล่อนเป็นแบบนี้
ยินดีด้วยค่ะ เป็นตัวแทนนะคะ
ค่ะ
น้องพล
มาบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งดารานำชายและดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีของเราในวันนี้นะคะถือได้ว่าน้องพลก็มาเป็นตัวแทนของคุณโบว์ เมลดานะคะ ที่วันนี้อาจจะมาร่วมงานไม่ได้ แต่ว่าได้ฝากผลงานนะคะ และวันนี้ก็รับรางวัลไปแล้วด้วยกับรางวัลดารานำหญิงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องพลเป็นผู้แทนคุณโบนะคะ
พูดแทนต้องพูดให้เหมือนนะคะ
อีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห ครับผมเนื่องจากวันนี้โบว์ เมลดานะครับติดภารกิจไม่สามารถมารับรางวัลได้ด้วยตัวเองนะครับก็เลยฝากผมนะครับรับรางวัลแทนคือเรื่องนี้พลเล่นด้วยนะครับแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของโบมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆก็คู่ควรกับรางวัลนี้แล้วครับผมแต่วันนี้นะครับโบฝากคลิป ขอบคุณมาให้ทุกๆคนได้ชมกันด้วยครับผมไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านโบลดานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมายาอวอร์ดมากๆเลยค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ดารานำหญิงนะคะ จากละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาที่ฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะ ก็วันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ ไม่สามารถไปร่วมงานได้นะคะ แต่ว่าความตั้งใจจริงๆเนี่ยก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็รางวัลนี้อยากจะมอบให้กับทีมงานทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงฝ่ายไหนก็ตาม หรือว่าใครก็ตามนะคะป้าแจ๋วเองก็บอกมาเสมอว่า ละครเรื่องนี้เนี่ยป้าตั้งใจทำมากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมฉากใดๆก็คือสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็ นักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกคนเต็มที่มากๆกับละครเรื่องนี้ แล้วก็เป็นละครในดวงใจของใครหลาย ๆ คน เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะไม่ได้ดูแค่รอบเดียวกัน เพราะตัวโบเองก็ดูหลายรอบเหมือนกัน เพราะว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยผ่อนคลายมากๆเลย แล้วก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้โบนะคะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันต่อไปเรื่อยๆค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก